สวัสดี FC จะพาไปเที่ยว ทางไร่สับปะรดครับผมไม่ได้มาหลายวันแล้ว ดูครับ แนววิว ทางนี้ก็จะออกบ้านหนองแม่นาหลังอ่างได้นะ โอ้ทาง FC ข้ามมาให้ได้นะ เดี๋ยว ไป ได้ปะ บรรยากาศดีนะพี่ตรงนี้ข้างรักข้างอ่างนะข้ามเรียบร้อยไปต่อ ข้ามแล้วเดี๋ยวจะไปนู่นนะ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยเลย FC ปลูก สวนประดับ แยกหนองแม่นาครับ FC ทัศน์นะ นี่กำลังจะปลูกไม้นะเนี่ย ต้นโดโกโดครับ กาดีเนีย วันนี้มาเจอกันที่สวน แปร ไข่มังกร FC แก้วมังกรเห็นไหม ลูกสวยไหมที่นี่ก็ปลูกครับผม นะครับ สวยไหม FC ไข่มังกรแก้วมังกรนะฮะ หนองแม่นางเราก็มีครับผมรีวิวครับผม เอาเขาย่าฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในป่าสับปะรดอีกไม่ได้เข้าไปนานแล้วครับ นะฮะวิวสวยฮะป่าแก้วมังกรไข่มังกรครับผม มังกรผงาดฟ้าไม่ใช่นะ ไปเดี๋ยวไปยังไงต่อ หนองแม่นาป่าสวยด้วยภูเขาใน FC ลำเข็กเข้าและผ่านในพิธีนู้นเดี๋ยวจะไปนู้นครับผมตะวันกำลังขึ้น FC นะไปต่อเลยครับ ป่าขิงสุดยอดนะ FC วันนี้น้องหมาไม่ได้มานะ มันจะมาเหยียบ พวก ผลไม้เขาครับผมพืชไร่เขาก็จะด่าผมไง เขาจะด่าลุงไง ให้ดูวิวนะ FC วิวสวยครับผม นะ วิวสวยครับผม วิวสวยนะฮะป่ามังกร ดูแก้วมังกรครับสิ ไปต่อเลยครับ ไปข้างในต่อฮะ โอ้ แก้วมังกรครับผมไข่มังกรฮะ ให้ดูวิวครับผม โอ้วันนี้หมาไม่ได้มานะ ที่เห็นสวนกระหล่ำนะซี หล่ำน้อยทางนู้นอ่างครับผม โอ้นี่เป็นสวนหัวไชเท้านะ นี่ครับผมทางฝั่งอุทยาน นี่เป็นหัวไชเท้าครับผมปลูกหัวไชเท้าอีกแล้วที่นี่ หัวไชเท้าก็เยอะนะเราจะไปนู่นครับผม แวะหาพวกกันก่อนครับ วันนี้ก็พอดีจะเข้าไปข้างในเสียเตลิดมาเที่ยว ไร่ละหลานนะพอดีเห็นสวยครับผม ไร่น้องเด้คนดังฮะ <laughs> วันนี้ผมเลยมาเพิ่งแวะมาห้างน้องเขา นี่ครับซีกล้วยเขาก็สวยนะกล้วยเขาเยอะด้วยโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะลุงก็จะเข้าไปข้างในไงพอดีแวะ อาเจยก่อนสำหรับคลิปนี้ซีเดี๋ยวลุงหัวจะพาเข้าไปดูป่าสับปะรด คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมจุ๊กรู